สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Victory Mom นะคะ และดิฉันคัทลียาแมคกินทอชค่ะ ที่ผ่านมาคุณผู้ชมก็คงได้ดูหลาย ๆ EP ที่ผ่านมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการดูแลตัวเอง การลำดับขั้นตอนในการตั้งครรภ์ไม่ว่าจะทำยังไงให้ลูกน้อยในครรภ์เนี่ยนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง รวมไปถึงไม่มีภาวะแทรกซ้อน การดูแลคุณแม่ แล้วก็ในขณะเดียวกันคุณพ่อก็ต้องมีส่วนในการช่วยคุณแม่ขณะที่ตั้งครรภ์ด้วยนะคะ เราก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ให้คุณผู้ชมได้ชมแล้ว คราวนี้มาถึง EP นี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องภาวะซึมเศร้าหลังคลอดค่ะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญพอสมควรทีเดียว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูละครตัวอย่างกันก่อน เชิญเลยค่ะ
ภาวะซึมเศร้าหลังคลอดของครอบครัวนี้จะแก้ปัญหากันอย่างไรลองไปชม อ้าวโศกเศร้าอะไรนักหนาแล้วแม่คุณเอ้ย
โอ้ที่รักที่รักที่รักจ๋าเป็นไรจ้ะโอ้ขึ้นมานั่งบนกันเลยลุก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 โอ้ยขึ้นมานั่งบน
นั่นสิเป็นอะไรเนี่ย
ร้องไห้ไม่มีสาเหตุแบบเนี้ยภาวะซึมเศร้าหลังคลอดหรือเปล่า
อาจจะใช่
โดนเต็มๆเลยอ่ะ
โดนอะไร
นั่นไงฉันทายถูกด้วย
เอ้ยเก่งว่ะทายถูก
จะให้พี่กับพี่จีอะช่วยยังไงอะ
ช่วยไง
ช่วยไปเอาเงินคืนจากกองสลากให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ฮะ
ซึมเศร้าหลังคลอดมันเกี่ยวอะไรกับกองสลากเนี่ยงงนะเนี่ย
ก็ลอตเตอรี่ที่ซื้อมาโดนกินเต็มๆเลยอ่ะ
โธ่ ลอตเตอรี่ไม่ถูกนั่นเอง อ้าวโดนด้วยเหรอ
ลุงก็โดนลอตเตอรี่รับประทานเหมือนกันเลยอ่ะ
โอ้ใจเย็นๆครับเอาทีละเคสเอาเคสนี้ก่อน
อย่าพูดเรื่องลอตเตอรี่ได้ไหมมันปวดใจอ่ะ
โอ้โหมันแสลงใจอะเนอะ
ไอเราก็นึกว่าเป็นโรคซึมเศร้าหลังคลอด
ลอตเตอรี่ไม่ถูกรู้สึกเจ็บปวดมาก
ปกติ ก็ไม่เสียใจแบบนี้ แต่พอหลังคลอดอะอะไรนิดอะไรหน่อยก็เครียดก็เสียใจ
เอาใจเย็นๆใจเย็นๆ
ลูกก็ต้องเรียน
โถ
นอนก็นอนน้อย
อุ้ย
ข้าวก็กินไม่ค่อยลง
เอา
โอ้ที่รักจ๋าไม่เครียดนะไม่เครียดนะผ่อนคลายผ่อนคลายนะ
มันดึงมาหมดทุกเรื่องเลยเนี่ย
สถานการณ์แบบนี้พี่ว่าพี่กลับก่อนนะ
ผ่อนคลายผ่อนคลาย
กลับบ้านเหรอพี่
กลับแว่นเนี่ย
เอาแล้วแกใส่กลับทำไมเนี่ย
เป็นไง
อ๋อจะคลายเครียดให้ไง
คลายเครียดไหม
เครียดกว่าเดิมอีก
โอ้โห
ว่าแล้วเชียว
เที่ยวก็เดิมต้องเพิ่มอีกมุกนึงเอาแว่นใส่จะปัก
ยังไง ใช่
โอ้
แว่นทิ่มตาแว่นทิ่มตา
เป็นไง หายเครียดไหมที่รัก
ไงหายไหม
ไม่หายหรอกมันเครียดกว่าเดิมอ่ะ
โอ้โห
โอ้ไม่หายแต่เครียดหนักกว่าเดิมอีก
กลับไปแล้วใช่ไหมพี่
ครับ
ไปกลับบ้านไหมพี่อ่ะ
กลับไปเลยปะไม่มีประโยชน์เลยแกเนี่ย
พี่กลับก่อนนะ ไปก่อน
ที่รักไม่ต้องเครียดนะเอาไปช้อปปิ้งไปช้อปปิ้งไปเดี๋ยวลูกพี่ดูแลต่อเอง
แล้วแกอย่าลืมกลับแว่นล่ะ
ไม่อยากเลี้ยงลูกอ่ะ ที่รักค่ะเขากลับมาแล้วค่ะ
โอ้โหน่าละลื่นมาเชียว
ได้ออกไปเที่ยวข้างนอกบ้างสบายใจขึ้นเยอะเลย
ไปช้อปปิ้งมาละสิสบายใจเชียวโอ้ไอ้สองคนนี้เฮ้ยเป็นไรเฮ้ย
ที่รัก เขาซื้อเสื้อมาฝากที่รักด้วยนะ
ทำไมมันงอมหมดสภาพแบบนี้เลยอะ
แล้วเนี่ยของโปรดของพี่จิค่ะ
เฮ้ย เลี้ยงเด็กมันเหนื่อยไงไม่ได้พักเลยโทรมเลย ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองเลย
เป็นอะไรกันเนี่ย
เอาเฮ้ย เป็นไร
แล้วเป็นอะไรกัน
เป็นโรคซึมเศร้า
เป็นโรคซึมเศร้า
เฮ้ยโรคซึมเศร้ามันติดต่อกันได้ด้วยเหรอเนี่ย
ทำไมเลี้ยงลูกเหนื่อยจังเลยอ่ะ
เอาเพิ่งรู้เหรอ
ไม่ได้นอนเลย
เด็กกวนไง
จะเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้เข้า
ร้องตลอด
จะกินข้าวก็ไม่มีจังหวะกิน
ต้องอุ้มไงปล่อยไม่ได้
เป็นยังไงล่ะ ทีเนี้ยเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่หรือยัง
โถเริ่มเรื่องมาคนหนึ่งก็เศร้าแล้วความเศร้ามันก็ซึมไปได้อีกสองคนเฮ้ยแบบนี้หรือเปล่านะเขาถึงเรียกว่าโรคซึมเศร้า
จากที่เราเห็นในละครแล้วเนี่ยนะคะโอเคคุณแม่มีภาวะซึมเศร้าหลังคลอดแน่นอนแต่คนที่มีส่วนสำคัญในการจะช่วยให้มันดีขึ้นหรือบรรเทาให้มันลดลงก็คือตัวสามีหรือตัวคุณพ่อนั่นเองนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยแล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะจากอาจารย์แล้วก็จากพี่ตีนะคะแขกรับเชิญพิเศษของเราค่ะขอต้อนรับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงอรวีฉินทกานันท์นะคะสาขาวิชาเวชศาสตร์เชิงกรานสตรีและศัลยกรรมซ่อมเสริมนะคะภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หน่อย
แล้วก็ขอต้อนรับพี่ตีค่ะบุญทองหานจังสิทธิ์ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับโอ้โหเรียกเต็มยศเลยไม่เคยมีใครเรียกเต็มยศขนาดนี้เลยครับ
จริงๆปกติเราก็จะเรียกกันแค่พี่ตีเนาะพี่ตีพี่ตีอย่างนี้และอาจารย์ให้เรียกว่าอาจารย์ได้ไหมคะ
ครับ ฮะ
อาจารย์ปุ๋ยก็ได้ค่ะ
อาจารย์ปุ๋ยนะคะค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อาจารย์ปุ๋ยคะแอบถามเลยไม่แอบละถามจริงๆเลยจากที่เราเห็นกันในละครนะพี่ตีเนาะ
ค่ะ
ครับ
มันคืออะไรคะภาวะซึมเศร้าหลังคลอดเนี่ย
อ๋อภาวะซึมเศร้าหลังคลอดเป็นภาวะที่พบได้นะคะ
ค่ะ
ก็พบได้ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะคะในการศึกษาของรามาธิบดีเองเนี่ยพบได้ถึง 10% นะคะ
โอ
อืม
เฮ้ยคุ้ณแม่ที่คลอดมาเราแบบให้ ทำแบบสอบถามนะคะเราก็ดูว่ามีภาวะซึมเศร้าหลังตั้งครรภ์ไหม
ค่ะ
นะคะก็พบได้ถึง 10% นะคะมันก็เป็นภาวะที่
อืม
ถามว่าเป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้นะคะแล้วก็สามารถรักษาได้
ค่ะ เกิดขึ้นได้สามารถรักษาได้ไม่ใช่ว่า
อืม
ใช่ค่ะ
บางทีแบบเราซึมเศร้าด้วยเหตุสาเหตุอื่นเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์
จริงๆแล้วมันก็จะมีภาวะเรียกว่า baby blue อันนี้เคยได้ยินไหมคะ
เออเออมันไอ้
เคยได้ยิน Baby Blue
เคยได้ยินไหมคะคุณ ตี
baby blue กับไอ้ภาวะซึมเศร้าหลังคลอดมันต่างกันยังไงครับ
ต่างกันค่ะก็คือ baby blue กับภาวะซึมเศร้าหลังตั้งครรภ์ภาวะซึมเศร้าหลังตั้งครรภ์เนี่ยเรียกว่า
ค่ะ
postpartum depression ต่างกันตรงที่ระยะเวลาค่ะ
อืม
ในช่วงแรกๆเนี่ยอาการจะเหมือนกันเลยนะคะก็คุณแม่เนี่ยก็จะมีภาวะรู้สึกว่ามันเศร้านะคะหรือว่ามันมีภาวะที่วิตกกังวลมีอาการ
ค่ะ ค่ะ
อืม
นอนไม่หลับไม่มีความสุขหรือว่าเลี้ยงลูกแล้วแบบทำไมลูกฉันไม่น่ารักเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะแต่
อืม
Baby Blue เนี่ยจะเป็นไม่มากหมายถึงว่าความรุนแรงไม่มากเท่า
ดีกรีอาจจะน้อยหน่อย
อืม
ใช่
คือส่วนมากก็จะเครียดจากเรื่องของลูกใช่ไหมครับ
ใช่หรือว่าบางคนแบบเลี้ยงลูกแล้วแบบไม่ได้นอนใช่ไหมคะต้องแบบตื่นมาให้นมแล้วก็ยิ่งเครียดยิ่งถ้าไม่มีคนช่วย
พักผ่อนน้อย
ภรรยาผมก็เป็นนะครับเป็นอันเนี้ยครับภาวะซึมเศร้าหลังเที่ยงคืนนะครับ
เนาะ เป็นไหมคะ หลังเที่ยงคืน
หลังที่คือสามีไม่กลับเปล่า
ถูกต้องครับประมาณนั้นเลยครับ
อันนี้อาจจะแก้ง่ายๆนะคะ
คือแก้ไม่ต้องไปแก้ที่เมียแก้ที่ตัวเราเอง
ใช่ค่ะ
มีไหมของภรรยาพี่ตีเป็นไหมคะก็คือ
ครับผม ก็มีครับบางทีกลางคืนอ่ะเวลาคลอดมาเขาผมว่า
เหนื่อย
คือเขาได้พักผ่อนน้อย
อืม
ก็ต้องคอยลุกมาเดี๋ยวลูกร้องลูกอะไรอย่างเงี้ยเออบางทีนอนไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบ
ค่ะ
ใช่
หงุดหงิด
ใช่ค่ะ
มีอาการหงุดหงิดแต่ไม่ถึงกับเข้าไม่ถึงกับขั้นว่านั่งซึมเหม่อลอยไม่มีอย่างนั้น
ใช่
ไม่ขนาดนั้น
ครับผม
อันนี้อาจจะเป็นแค่แบบอย่างนี้เราเรียกว่าเหนื่อยเฉยๆได้ไหมอาจารย์ยังไม่ถึงขั้น
ได้ค่ะอันนี้ก็เป็น baby blue ได้นะคะก็คือเนี่ยมีหงุดหงิดมีรู้สึกว่าแบบไม่สบายไม่คือไม่มีความสุขว่าอย่างนั้น
อ๋อ
ค่ะ
นะคะแล้วบางคนอาจจะมีแบบรู้สึกกินได้น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
พวกนี้เนี่ยมักจะเป็นไม่นานเป็นแค่ประมาณแค่2สัปดาห์ถ้าเป็น baby blue นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็น
อ๋อ
postpartum depression หรือว่าซึมเศร้าหลังตั้งครรภ์เนี่ยอันนี้จะเป็นนานกว่านั้น
ค่ะ
อ๋ออย่างเบบี้บูนี่ก็คือไม่ต้องรักษาเพราะว่าเป็นสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวเขาก็จะหายไปเอง
ค่ะ ใช่ก็คือมีการปรับตัวได้เริ่มแบบจูนกับลูกได้
อ๋อ อ๋อฮะ
รู้แล้วว่าจังหวะนี้ลูกจะกินนมหิวนมอันนี้ต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือ
หรือว่ามีคนมาช่วยมากขึ้นอาจจะมีคุณพ่อมาคอยแบบผลัดเวรกันตอนกลางคืนมาช่วยให้นมหรือว่ามีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมาช่วยเลี้ยงช่วงกลางวัน
อือฮึ
ก็เริ่มปรับตัว
อะไรก็จะช่วยได้
อ่าฮะ
อันนี้คือ Baby Blue
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ภาวะซึมเศร้าล่ะคะอาจารย์แล้วมันจะต้องเราจะต้องสังเกตกันยังไง
อืม เข้าใจ
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากค่ะอาจจะเคยพี่แหม่มกับคุณตีอาจจะเคยได้ยินข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ใช่ไหมคะที่แบบคุณแม่ลูกไปโยนทิ้งน้ำ
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
หรือว่าแบบคุณแม่ฆ่าตัวตาย
ค่ะ
อืม
ซึ่งจริงๆเราใกล้ตัวมากนะคะก็มีคนที่หมอรู้จักหลายท่านก็ฆ่าตัวตายเพราะว่า
อุ๊ยฟังแล้วตกใจ
baby blue เพราะว่า postpartum depression เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ก็คือเป็นสิ่งที่คนใกล้ตัว จะช่วยได้มากที่สุดก็คือ1ช่วยในการสังเกตนะคะว่าคุณ
ค่ะ
อืม
แม่มีภาวะอะไร
อืม
มีภาวะซึมเศร้าอยู่หรือเปล่านะคะหรือว่าคุณแม่ที่เพิ่งคลอดลูกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าตัวเองไม่ปกติละอันนี้เป็นสิ่งที่คุณแม่ควรรีบมาพบแพทย์เพราะมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว
อันนี้คือเป็นสัญญาณละ
ใช่
อืมเพราะว่าจะต้องรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ย่ไม่ปกติแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช ถูกต้องก็คืออาการเนี่ยก็คือเหมือนที่เมื่อกี้พี่ตีบอกมาว่าเนี่ย มีรู้สึกว่าหงุดหงิดง่าย
หงุดหงิด
อืม
นอนไม่ค่อยจะหลับนะ
ใช่
ค่ะ
คะกินก็ไม่ค่อยได้
ครับ
ค่ะ
อ่า
นะคะหรือว่ามีอาการเกี่ยวกับแบบอารมณ์ที่แบบสวิงมากเลย
ที่ผิดปกติจากเดิมที่เคยเป็น
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็
ถ้าอย่างนี้คือพ่อผู้เป็นพ่อเนี่ยก็ควรที่จะดูแลและควรที่จะช่วย
ใช่คือคน
แบ่งเบานะคะ
แบ่งเบาแบ่งเบาครับ
ถูกต้องค่ะอันนี้ก็จะช่วยได้มากนะคะก็
อืม
ณปัจจุบันก็คือคุณพ่อก็จะมีบทบาทมากขึ้นใน
ค่ะ
อืม
การเลี้ยงลูกใช่ไหมคะก็คือสามารถมาช่วยคุณแม่เปลี่ยนแพมเพิร์สมา
ค่ะ
อ่า
ช่วยแบบ
หรือคุณแม่ให้นมปุ๊บคุณพ่อพาลูกไปเรอต่อถูกไหมมันก็จะต้องแตกมือกันนิดนึง
เลี้ยงลูก ใช่ ถูกค่ะ ใช่อันนี้ถูกต้อง
จริงไหมคะ
ใช่ค่ะ
จากประสบการณ์3คนนะคะ
ใช่ไหมคะ
มานี่เลยมานี่เลยรับไปเลยเร็ว
เออ
ใช่ให้นมเสร็จก็อ่ะไปอุ้มเรอนิดนึง
ใช่
จริงคุณ
ใช่ไหมคะหรือว่า
อืม
หมอ
อันนี้ลองไปเปลี่ยนแพมเพิร์สด้วยเพราะว่าแม่ต้องไปปั๊มนมต่อหรืออะไรเงี้ยคุณพ่อก็ช่วยได้
ใช่ใช่ ค่ะ
อ่าฮะก็คือต้องช่วยกันนะคนละไม้คนละมือผมก็เป็นอย่างนี้ยครับบางทีดึกๆแล้วมานี่ที่เธอลุกไปดูลูกทีก่อนได้ไหมไป
ใช่ไหมคะ
อืม
อุ้มอุ้มไปให้เขาหลับสักทีที่ฉันก็จะนอนแล้วเนี่ยฉันง่วงฉันไม่ไหวแล้ววันนี้ทั้งวันเลยอย่างเงี้ย
เออเออ ค่ะ
เราก็ต้องอุ้มไปเหมือนกัน
ก็ต้องแบ่งเบาเขาหน่อยอะพี่เนาะ
ใช่
ใช่ครับแบ่งเบากันครับ
สำคัญมากเลยนะหนูว่าคู่ชีวิตที่อยู่ด้วยกันต้องแบ่งเขาไม่งั้นคุณแม่รับไปเต็มๆ
จริงค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช
อ่าฮะ
100% ก็
่
แหม่มจำได้เลยอะว่าตอนตัวเองให้นมอะค่ะแล้วทุกคนก็บอกว่าให้นมเว้นทุกๆ2ชั่วโมงแต่ฟังตรงนี้ให้นมพอเริ่มให้นมปุ๊บสมมติให้ไปครึ่งชั่วโมงเสร็จต้องเรอ
อืม
อืม
เรอเสร็จเอาเขานอนพอเอาเขานอนหายไปแล้วชั่วโมงนึงนะพี่
อ่า
ใช่
ถูกไหมเหลืออีกชั่วโมงนึงไปปั๊มนมที่เหลือ
ใช่
เวลาจะนอนจริงๆเหลือครึ่งชั่วโมง อีกปุ๊บตื่นอีกแล้วเพราะว่าลูกจะหิวอีกแล้ว
จริง
อืม
ใช่
มันไม่ใช่แบบมีเวลา2ชั่วโมงระหว่าง
ใช
ช่วงให้นมอ่ย่างเงี้ย
หลับกระปิดกระปอยอะฮะ
เพราะว่า ถูกต้อง
หลับกระปิดกระปอยจริงพี่
ใช
ใช่บางที่เราก็หลับหลับกันเขาก็พยายามจะช่วยบางทีเราง่วงเหมือนกันเราก็นอนนอนนอนเขาก็แว่แว่เขาก็ไม่รู้จะทำไงมือไม่ว่างเขาก็สะกิดตื่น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 
จริงใช่ <laughs> ใช้เท้าเลยใช้เท้าสะกิด
ใช่แต่สะกิดแบบสุภาพตื่นตื่นช่วยกันหน่อย
แต่เนี้ยดีค่ะคุณพ่อช่วยนะคะใช่
เนาะคุณพ่อน่ารักแล้วคราวนี้เนี่ยพอสังเกตอาการแล้วเนี่ยค่ะ แล้วถ้าเขายังไม่ดีขึ้นเราก็ต้องรีบทำยังไงต่อคะคุณหมอ
ควรมาพบแพทย์ค่ะเพราะว่า
ไม่ใช่เรื่องแปลก
ถูกต้องค่ะอันนี้เป็นเรื่องที่พบได้บ่อยๆอยู่แล้วนะคะก็คือการที่มาพบแพทย์ได้เร็วขึ้นรักษาได้เร็วขึ้นภาวะที่จะเกิดความภาวะแทรกซ้อนที่ไม่ดีก็จะน้อยลงนะคะเพราะ
ค่ะ
อืม
แทรกซ้อนอย่างนี้หมายถึงว่าถ้ามันซึมเศร้ามากๆก็อาจจะมีผลในทางร่างกายเช่นกินไม่ได้น้ำหนักลดน้ำนมลดอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือมีผลกับลูกนะคะหมายถึงว่าลูกที่โตขึ้นมาที่แม่มีภาวะซึมเศร้าหลังตั้งครรภ์เนี่ยก็จะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นการดื่มนมนะคะการที่
สุขภาพไม่แข็งแรง ค่ะ
ปัญหาพฤติกรรมอันนี้ก็
อืม
อ๋อมันส่งกันอย่างนั้นเลยเหรอะคะ
จะเพิ่มขึ้น ใช่ค่ะก็คือทางที่ดีก็คือถ้าสมมติว่า กังวลว่าตัวเองจะเป็นหรือเปล่าอันเนี้ยควรที่จะรีบมาพบแพทย์เพราะว่ามันมีวิธีการรักษาอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการที่มาพูดคุยกันมีการไซโคเทอราปีกันอันนี้ก็อาจจะหายได้เองนะคะ
ค่ะ อืม
หรือถ้าสมมติว่าเป็นมากก็กินยา นะคะก็ยังสามารถที่จะให้นมลูกได้ นะคะ
ก็จะอยู่ในการควบคุมดูแลของคุณหมอ
อืม
ถูกต้อง
อืม
ที่ดูอยู่แล้วว่ายาตัวนี้ทานได้ควบคู่ไปกับการให้นมไม่มีอันตรายทั้งเด็กและคุณแม่อะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้อง คือผลลัพธ์มันก็จะดีขึ้นหมายถึงว่าคุณแม่ก็อารมณ์ดีขึ้นนะคะภาวะซึมเศร้าหายไปการเลี้ยงลูกดีขึ้นก็คือทำให้ครอบครัวดีขึ้นนั่นเอง
อืม อืม
ค่ะ
สำคัญมาก
ก็คือว่าเมียคอยเฝ้าดูลูก
ใช่ ใช
เราก็คอ่ยเฝ้าดูอาการภรรยาว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเปล่าอะไรผิดปกติ
เออ
ใช่ค่ะก็คือใช่ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ควรที่จะรีบพามาพบแพทย์ถ้าสมมติว่ามีอาการที่
หรือเปล่าอย่างนี้เหมือนกันนะ
อันนี้เราสงสัยแล้วว่าจะเป็นภาวะซึมเศร้าหลังตั้งครรภ์นะคะ
อืม อืม
อาจารย์ทวนให้อีกทีได้ไหมคะว่าภาวะซึมเศร้าหลังตั้งครรภ์นี่มีอะไรบ้างเริ่มจากที่แบบหงุดหงิดผิดปก่ติ
ใช หงุดหงิดง่ายผิดปกตินะคะหรือว่าอารมณ์สวิงมากๆนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันนะคะที่ไม่สามารถที่จะฟังก์ชันได้เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ เช่นอะไรคะคุณหมอ
อืม
เช่นการตัดสินใจว่าเอ๊ะฉันจะ เดินไปซื้อข้าวดีไหมหรือว่าจะไปอย่างอื่นดี
โลเล หรืออะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่ชาร์ปเหมือนเดิม
อื
เนาะหรือว่ามีปัญหาเรื่องการนอนนะคะ
ม ค่ะ
นอนไม่หลับ เนาะ
ทานไม่ได
ทานไม่ได
้
อื้ ม
นะคะแล้วก็อาจจะมีสิ่งสำคัญก็คือมีความคิดว่าจะ ฆ่าตัวตายเนาะหรือมีความคิดว่าจะทำร้ายเด็ก
ต้องอยู่ในสายตาด้วยเหมือนกันเนาะเพราะบางทีถ้าคุณแม่เป็นหนักๆและ
ใช่
ใช่ครับ
เกิดทิ้งแม่อยู่กับลูก
ใช่อันนี้
อืมอันตรายอ่ะ
อันตรายอยู่ที่ลูกเลยอ่ะพี่มัน
ก็อย่างที่คุณหมอ
ใช่ค่ะ
ชั่วเสี้ยววินาที
บอกไง ขอโทษนะอย่างที่คุณหมอบอกเลยครับว่าเอาลูกไปทิ้งน้ำ
อืม
นะตัวเองก็ฆ่าตัวตายแต่ไอ้สาเหตุที่ว่าอดนอนมากๆเนี่ยมันมีส่วนสำคัญไหมครับในการเป็นภาวะ
ใช่ ใช่ก็มีส่วนค่ะก็คือสาเหตุของภาวะซึมเศร้าหลังตั้งครรภ์นะคะจริงๆมันไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าเป็นสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งแต่
ค่ะ ค่ะ
อืม
มักจะเป็นสาเหตุร่วมกันนะคะ
ค่ะ
อืม
ทั้งทางกายและทางด้านอารมณ์
อื
นะคะทางกายในที่นี้ก็คือเกี่ยวกับฮอร์โมนที่มันเปลี่ยนแปลงไปมากๆถูกต้องค่ะก็คือหลังคลอดจะมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนค่อนข้างสูงนะคะก็คือจะทำให้
ม ในร่างกายมันเปลี่ยนอยู่แล้ว ค่ะ
มีผลในการอารมณ์ทางการตัดสินใจนะคะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายหลายๆอย่างที่มันไม่เหมือนเดิมเนาะหลังตั้งครรภ์
อืม
เนาะ
ทำยังไงดีฉันเพลเลยฉันนั่งหนัก่ไม่ดีกังวลใจแล้วก็ข้างในก็
ใช อ่า
อืม
มวนไปอีกว่าแบบ
ใช่แล้วน้ำนมก็ไม่มาอะไรก็ยิ่งเครียดกันเข้าไปใหญ่
มีห ลายองค์ประกอบให้เครียด
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างวิธีรักษาเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้มาปรึกษาแพทย์เนี่ยมันรักษาเองได้ไหม
คือไม่แนะนำให้รักษาเองถ้าเป็นภาวะซึมเศร้าหลังตั้งครรภ์แล้วนะคะแต่ว่าถ้าเป็นแค่
อืม
อืม
เบบี้บลูโอเค
อืมอืมอืม
ก็ มีครอบครัวช่วยมีสามีช่วยอย่างเงี้ยโอเคค่ะ
อืม
ก็คือถ้าสมมุติว่า baby blue เอาแค่ baby blue ก่อนพี่ตีช่วย
อือฮึ
พาอุ้มให้เขา
ใช
อ่า
หลับห่รืออะไรอย่างเงี้ยนะแล้วภรรยาก็ได้
อืม
อ่าฮะ
มีเวลาไปงีบอย่างเงี้ยยังช่วยได้
ใช่อ่ะ พองีบแล้วอารมณ์ดีขึ้นอันนี้ก็โอเคแต่ว่า
อ่า อ่าฮะ
อ่า
ถ้าแบบสมมุติว่าเราแบบพยายามแล้วแต่ว่าอารมณ์ยังดิ่งอยู่
อันเนี้ย
อันเนี้ยไม่ได้
มันเลยเลยเบบี้บูไปแล้ว
ใช่เลย baby blue ไป
ใช่ ค่ะ
อื
แล้ว
มครับผม
อ๋อโอเคเข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากคือต้องสังเกตคอยสังเกต
ใช่ค่ะ
เฝ้าระวัง
เฝ้าระวัง
ถูกต้อง
ครับผม
ใช่เพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็ จะนำพาไปสู่ปัญหาใหญ่
ใช่ค่ะ
ถ้าเฝ้าระวังไปเห็นปุ๊บเราก็แก้ไขด้วยกันช่วยกันมันก็อาจจะดีขึ้นใช่ไหมฮะช่วยกันดูแลลูกอะไรเงี้ยนะฮะผมว่าใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไหมฮะถ้าไม่ดีก็คือส่งหมอเลย
ถูกต้องค่ะ
จริงแล้วไม่ต้องรู้สึกคุณผู้ชมไม่ต้องรู้สึกแปลกหรือว่ารู้สึกว่าเรา
ไม่ต้องอายค่ะ
แย่ที่เราต้องไปพบแพทย์ไม่ต้องอาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
มันจะเป็นสิ่งที่ดีด้วยที่จะแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นแก้ปัญหาเนิ่น
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ๆนะคะ
ครับผม
โอ้ถ้าอย่างนั้นก็สำคัญมากเพราะฉะนั้นเนี่ย บางคนอาจจะคิดว่าคลอดแล้วเรียบร้อยสบาย happy ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> มันยังมีปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาได้ก็คือภาวะซึมเศร้าหลังการตั้งครรภ์หรือหลังคลอดนั่นเอง
ค่ะ
อย่างนี้เขาเรียกว่ามันจะมาโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับนะ
ใช่ค่ะ
จริงค่ะก็ฝากไว้เลยแล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมที่ดูอยู่ไม่ว่าจะใครที่เคยตั้งครรภ์แล้วหรือว่ากำลังรู้สึกว่าตัวเองมีภาวะซึมเศร้าหรือเปล่าเบบี้บลูหรือเปล่าเอาอย่างนี้ดีกว่าอาจารย์คะเดี๋ยวยังมีอีกคำถามอีกมากมายที่อยู่ในใจอยากจะถามมากแต่ตอนนี้เราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะสักครู่เดียวค่ะ
อือฮึ
กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะถึงเรื่องราวของภาวะซึมเศร้าหลังตั้งครรภ์นะคะคุณหมอคะ
ค่ะ
และพี่ตีมีคำถามอะไรอีกเพิ่มเติมแหมแล้วหนูมีในใจละเดี๋ยวหนูให้พี่ตีถามก่อน
ครับ อันเนี้ย อันนี้ผมอยากรู้เลยครับภาวะซึมเศร้าหลังคลอดเนี่ยครับนอกจากภรรยาเป็นแล้วสามีหรือว่าพ่อเนี่ยเป็นได้ไหมครับพ่อของลูก
ค่ะ อืมเป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะคุณตีเป็นได้ค่ะ
เป็นไหม เฮ้ย
ก็คือถ้าคุณแม่เป็นภาวะซึมเศร้าหลังตั้งครรภ์คุณพ่อมีปัจจัยเสี่ยงที่จะเป็นเพิ่มขึ้น
คือหมายความว่าแต่ว่าไม่ใช่ว่าคุณแม่ไม่เป็นแล้วอยู่ๆพ่อเป็นคนเดียวได้ไหมคะ
จริงๆพ่อเป็นคนเดียวก็ได้ถ้าสมมติว่า
เออ
พ่อ
พ่อต้องเป็นคนดูลูกหลักเป็นคนหลักที่ดูแลลูกที่เพิ่งคลอด
อ๋อ
อ๋อ
นะคะ
เข้าใจก็คือถ้าเกิดเราดูแลเหมือนเป็นตัวเขาอะแหละเราก็มีสิทธิ์เป็นแบบเขา
อ่า ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าเหมือนแบบไม่เคยมีลูกมาก่อนเนาะแล้วอยู่ๆมีเด็กออกมาหนึ่งคนเราทำยังไงกับเด็กดีอันเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
มันเหมือนแบบเป็นภาวะที่ เราต้องปรับตัวเข้ากับเด็ก
ไม่เคยทำมาก่อนไม่เคยเจอมาก่อน
ใช่
อันนี้ผมเคยเจอนะครับบางทีแบบเฮ้ยแล้วเขาร้องเนี่ยเขาเป็นอะไรอะเขาปวดท้องเขาไม่สบายหรือเขาต้องการอะไรคือเราไม่รู้เลยว่ามันทำรู้สึกว่าเฮ้ย
ใช่ ใช่
มันคือแบบว่าเอ้ยกระวนกระวายเขาจะตายไหมเขาจะอะไรอย่างเงี้ยมีนะครับ
มันคิดไปได้ล้านคำถามเลยนะพี่เนาะ
ใช่
ใช่ครับคือเราไม่รู้ว่าเขาพูดไม่ได้อะครับอย่างเงี้ย
ถูกต้องค่ะ ใช่อันนี้ก็เป็นอาการหนึ่งนะคะก็คือกังวลว่าลูกจะตายหรือเปล่า
ใช่
กังวลไปหมดเลยแบบเอ๊ะเราจะเป็นแม่ที่ดีไหมเราจะเป็นพ่อที่ดีไหมให้กับลูกคนนี้อันเนี้
อืม
จริง
ยก็จะรู้สึกกังวลละ
พออาจารย์พูดพอพี่ตีพูดนะหนูนึกขึ้นเลยว่าตอนที่หนูคลอดลูกคนแรกอ่ะ
ค่ะ
เป็นประสบการณ์ใหม่มากใช่ไหมคะแล้วเสร็จก็ร้องร้องร้องให้นมก็แล้วดื่มนมไปเสร็จแล้วด้วยนะก็ยังร้องอยู่
อืม
เปลี่ยนแพมเพิร์สก็แล้ว
เปลี่ยนแพมเพิร์สก็แล้วดูว่าอึไหมไม่อึอะไร
ค่ะ
อืม
ก็เริ่มคิดว่าแบบเอาละลำดับต่อไปมันควรจะต้องปวดท้อง
อืม
ตายแล้วแล้วปวดท้องแล้วร้องก็พยายามเลอเอากดท้องดูก็ไม่รู้อีกว่าทำยังไงร้องไม่หยุด เปิดหนังสือแล้วเริ่มเปิดหนังสืออาจารย์หนูก็ต้องเปิดหนังสือเปิดหนังสือก็ยังไม่หยุดมัน
ค่ะ
อ่า
ก็เริ่มกังวลเอ๊ะหรือเราจะต้องพาไปหาหมอสามีก็ต้องบอกใจเย็นๆแหม่มใจเย็นๆมันยังไม่ถึงขนาดนั้นต้องดู
เออ
อืม
มันเป็นจริงๆใช่กลัวว่า
ใช่ครับ
จริง
แบบเฮ้ยเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเกิดลูกหายใจไม่ออกเดี๋ยวก็เนี้ย
ใช่
ใช่หรือว่าแบบลูกหลับอยู่เราก็แบบเอ๊ะลูกหายใจหรือเปล่าเอามือไป
อ่า
ใช่ไหมคะ
จริงค่ะ
ใช่จะไปอังดูคอยสังเกตที่ตรงนี้เขา
เป็นไหมคะไปอัง
กระเพื่อมอยู่ไหม
อืม ไม่งั้นก็ดูกระหม่อมมันบุบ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 หรือเปล่าอย่างเงี้ยเออ
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เอออันนี้ก็
อัน
เออ
เป็น
ใช่อันนี้ก็เป็นกันเกือบทุกคนนะคะก็คือถ้าเป็นไม่นานก็
กันเกือบทุกคนใช่ไหมคะ
baby blue เนาะแต่ถ้าเป็นนานก็เป็นซึมเศร้าหลัง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็เป็นซึมเศร้า
คลอด
อ๋อ
แล้วเรื่องของการซึมเศร้าเนี่ยปัจจัยเสี่ยงมีอะไรบ้างคะอาจารย์
อย่างที่พี่แมมบอกเลยท้องแรก ใช่ไหมคะ
ท้องแรกเนาะไม่เคยมีประสบการณ์มา
ก็คือ ไม่
อ่า
ก่อน
เคยเลย
คุณพ่อคุณแม่มือใหม่
ใช่ก็คือมือใหม่มากแบบ
อืม ค่ะ
ไม่เคยเห็นเด็กมาก่อน ที่แบบคลอดเพิ่งคลอดออกมานะคะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็ปัจจัยอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือคุณแม่ที่มีภาวะที่ซึมเศร้าเดิมอยู่แล้วนะคะหรือมีภาวะไบโพล่าเนาะหรือว่าภาวะ
อ๋อ
ทางจิตเวชอื่นๆอันนี้ก็มีปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดภาวะซึมเศร้าหลังคลอดได้มากขึ้น
ค่ะ
นะคะหรือว่าคนในครอบครัวมีประวัติเป็น นะคะมีภาวะซึมเศร้าในครอบครัวอ
อ๋อ โอั
นนี้ก็มีประวัติเพิ่มขึ้นนะคะส่วนปัจจัยทางด้านสังคมนะคะเช่นไม่มีคนช่วยเลี้ยงเลยเลี้ยงคนเดียว24ชั่วโมง
้ ค่ะ อืม
เนาะคุณแม่ก็ไม่ได้พักแล้วก็แบบต้องรองรับแบบเด็กคนเดียว
อืม อืม
ไหนจะต้องไปหาข้าวให้ตัวเองกินอีก
ไหนตัวเองจะเข้าห้องน้ำอีกไหนจะอะไร
อืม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 
ถูกต้องก็คือไม่มีเวลาให้ตัวเองแล้วก็แบบแค่จะแบบดูแลตัวเองก็ไม่มีเนาะต้องดูแลลูกด้วย
อีก
อ
ค่ะ
เนาะหรือว่าแบบภาวะที่
ืม
เขาเรียกว่า ขาดเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
มันก็กระทบ
ใช
ครับ
หมดเหมือนกัน่นะ
ที่มีปัญหาทางเศรษฐกิจพวกนี้นะคะก็คือจะทำให้ยิ่งยากเข้าไปใหญ่เพราะว่า
อืม
อืม
ถ้านมเราไม่มีแล้วเราจะไปซื้อนมที่ไหนให้ลูกเนาะแล้ว
อืม
อ๋อ
เราจะเลี้ยงลูกให้โตขึ้นมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
โอ๊ยตายแล้ว
มันก็จะมีความเครียดเพิ่มขึ้น
ผมว่าอันเนี้ยน่าจะหนักเลยป่ะครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะนั่งเลี้ยงลูกไปด้วยอะไรไปด้วยแล้วก็กินไปด้วยตาก็หมูลอยสมองก็คิดไปว่าจะทำยังไง
อืม ใช่
อืมอืมอืม
ว่าอะไร อันนี้ผมว่ามันน่าจะหนักเลยนะครับ
อืม จริงค่ะหรือว่าแบบมีภาวะช่วงนี้แบบต้องเลี้ยงลูกไปทำงานไม่ได้แล้วเราเป็น
จริง
single mom อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเราต้องแบบ
อือฮึ
ตกงานไม่มีเงินเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
โอ้ยเครียดหลายหลายไอ้นั่นเหมือนกันเนาะก็น่า
ใช่ ไอ้ตรงนี้ก็เป็น
อัน
เห็นใจมาก
ปัจจัยใช่ค่ะ
นี้ปัจจัยอันอย่างเงี้ยคือน่าจะมีน่ากลัวที่สุด
ใช่
อาจจะแบบอย่างที่บอกครับเอาลูกไปอะไรต่ออะไรแล้วตัวเองฆ่าตัวตายมีสิทธิ์
อืม ใช่ค่ะก็มีโอกาสที่จะเกิดการคิดสั้นได้มากขึ้นนะคะหรือว่าแบบมีความคิดที่จะแบบ
อ๋อ
เราเป็นแม่ที่ไม่ดีงั้นลูกก็
เราดูแลลูกไม่ได้งั้นเราอย่าอยู่เลยโลกใบนี้
ใช่ แล้วลูกก็ไม่อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันก็มีโอกาสเสี่ยงเพิ่มขึ้น
อืม ใช่ อืมแล้วอยู่คนเดียวด้วยไม่มีใครช่วยคิดช่วยคุยด้วยยิ่งไปใหญ่
ใช่
ฟุ้งซ่านอีก
ถูกไม่
ใช่ครับ
ใช่ไหม
มีคนคอยสังเกตด้วยว่าต้องพาไปหาหมอแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ตายตาย
อืม
อันนี้ก็จะแบบเสี่ยงขึ้น
ตายตาย อันนี้ก็เสี่ยงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติเป็นเสี่ยงอย่างที่อาจารย์บอกอะค่ะว่าเป็น single mom หรือเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็อาจจะต้องมีคุณย่าคุณยายคุณยายคุณตาหรือพี่น้องหรืออะไร
อือฮึ ใช่คือถ้าไม่มีคนในครอบครัวก็จะมีเพื่อนฝูงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเข้ามาช่วยยื่นมือเข้ามาช่วยได้ก็จะดี
ต้องมาคอยดูแลนิดนึง เนาะ
บางทีเขาก็มีแบบคลอดแล้วไม่ค่อยอยู่รู้ว่าไม่ผัวเออสามีไม่ค่อยมีเวลา
ค่ะ
ค่ะ
ก็ให้แม่มาช่วยดูแล
ใช่
อ่าใช
นะ
่
ใช่คุณยายมาดูให้หน่อยอะไรเงี้ย
ส่วน ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้กันทั้งนั้นนะ
ถูก
ใช่ใช่
ใช่
ฮะแรกๆคุณยายก็มาช่วยดูแลให้
จริง
ใช่ค่ะแล้วก็
อืม
อ่ะ
อย่างคุณ คุณแม่คุณย่าคุณยายคุณปู่คุณย่าบางทีก็ยังคอยแบบหายาบำรุงให้หาอาหารให้คุณแม่จะได้ไม่เหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ หรืออย่างน้อยทางใจก็ยังได้
อืมแต่
ใช
แบบมีค่นฉันในขณะที่ฉันดูลูกก็ยังมีคนดูแลฉันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะมัน
อือฮึ ใช
คุณ
่
ก็จะแบบ
ยายมาแค่คนเดียวอย่ามาเยอะนะยิ่งหนักเข้าไปนะอย่ามาเยอะ
นะ
นะฮะจะซึมเศร้าหนักเข้าไปอีก
เดี๋ยวก็จะเป็นซึมเศร้าเป็นเรื่องอื่นกันไปอีก
เนาะ
ครับผม
ค่ะ
คราวนี้ถ้าพูดถึงอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีวิธีป้องกัน
อืม
การภาวะอาการภาวะซึมเศร้าหลังตั้งครรภ์ได้ยังไงคะคุณหมอ
ค่ะก็ในปัจจุบันนะคะเราก็จะมีตั้งแต่เตรียมความพร้อมก่อนที่จะคลอด นะคะ
อืม
ก่อนคลอดเนี่ยบางทีเขาก็จะมีพาทัวร์ห้องคลอดใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็บางที่ก็จะมีสอนการเลี้ยงลูกสอนอาบน้ำเด็ก
อืม อ
อันนี้เห็
เนาะ
ืม
นนะหลังๆจะทำกันเยอะ
หรือว่าแบบสอนวิธีให้นมนะ
ค่ะ
อืม
คะแล้วก็เหมือนแบบมีการแบบ คุณหมอมาให้ความรู้ว่าหลังคลอดต้องเจออะไรบ้าง เนาะ
จะได้ไม่ตกใจไม่แพนิค
ถูกต้องค่ะก็คือ
ได้เตรียมตัวทัน
ใช่ก็คือจะได้เตรียมตัวว่าโอเคเราจะต้องเจออะไรบ้างในอนาคต
ค่ะค่ะ อ่า
นะคะก็คือเหมือนแบบอาจจะลงสนามสอบแล้วเราจะต้องรู้แล้วว่าจะต้องแบบมีอะไรเกิดขึ้น
อย่างน้อยยังรู้แล้วว่าโอเคสิ่งที่จะ
ใช่
สมมุติกลับบ้านไปแล้วจะเจอต่างๆเหล่านี้จะได้ไม่ตกใจจนเกินไป
ใช่ หรือว่าคุณแม่สมัยใหม่สมัยนี้ถ้าสมมติว่าไปเข้าคลาสอย่างนั้นไม่ได้บางทีเขาก็ดูรีวิวใช่ไหมคะดูใน
ใช่ใช่
อ่าใช่
YouTube ว่าแบบคุณแม่ที่เพิ่งคลอดลูกเขาต้องทำอะไรกันบ้างหรือแบบเตรียมอะไรบ้างเพื่อแบบ
ค่ะ
มีลูกน้อยออกมานะเราต้องแบบ
ป้องกัน
แต่ควรที่จะเข้าคอร์สนี้ก่อนใช่ไหมครับคุณแม่มือใหม่เข้าไปดูว่าการเตรียมพร้อมยังไงมันควรมากที่สุด
ดูแล ก็ดีค่ะก็คือถ้าสามารถที่จะเหมือนกับมีส่วนร่วมกันระหว่างคุณพ่อคุณแม่ในการที่จะแบบมีสอนอาบน้ำลูกยังไงเนาะหรือว่า
อ่า
ค่ะ
แบบเลี้ยงลูกต้องให้นมแบบไหนถึงจะถูกต้อง
ให้นมเสร็จแล้วต้องพาเรอยังไงคุณพ่อเอามาแม่ให้นมคุณพ่อพา
ใช่
เรออะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืมอืม
ใช่ค่ะปกติก็คือก่อนที่จะกลับบ้านคุณพยาบาลเขาจะสอนอยู่แล้วว่าอาบน้ำยังไงเนาะเช็ดตาลูกยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะให้นมยังไง
อืม อืมชงนมเสร็จปุ๊บก็ต้องเอามาใส่ที่หลังมือก่อนร้อนไปไหมรอให้อุ่น
เดี๋ยวร้อนไป
อ่
ใช
ต่อไปก็เอาไป่แช่น้ำหน่อยนึง
า ใช
ไม่ใช่รสชงเสร็จแล้วพอ
่
ลวกปากลูกอีก
พองดิ
แต่ว่าสมัยนี้ก็จะเป็นแบบให้นมแม่เนอะเราก็จะสนับสนุนให้นมแม่นะ
อืม
ค่ะ
คะหรือว่าเดี๋ยวนี้เขาก็จะสอนว่าแบบถ้าเอานมแบบปั๊มนมเสร็จแล้วเข้าช่องฟรีซเอา
อือ ครับ
เอามาอุ่นยังไง
นมมา อุ่นยังไงละลายยังไงให้ถูกต้องอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม สามารถปั๊มแช่ไว้ได้เยอะๆเลยนะฮะอืม
ใช่ก็คือคุณพ่อก็จะได้มีช่วยมีความมีส่วนร่วมในการช่วยดูแลได้
ใช่
ก็จะช่วยเขาปั๊มเหมือนกันนะครับผมก็จะช่วยเขาปั๊มนะ
ซึ่งอัน ไม่ต้องค่ะไม่ต้องคุณเราจะไปช่วยเขาให้นมเพราะเขามีอย่างนี้ไงพี่ตีแบบว่าแม่ปั๊มนมแล้ว
อ่า
ค่ะ
ก็ไม่งั้นน่ะลูกก็จะอยู่แต่กับเราเพราะ
อ่า
อืม
ฉะนั้นนมที่เราปั๊มไว้เนี่ยพ่อก็จะได้มีส่วนร่วมในการป้อนนมให้ลูกด้วยเหมือนกัน
อื
ใช่
ถูกไหมคะอันนี้
ใช่ค่ะ
ม
ก็จะได้แบบมีความผูกพันมีสายใย
ถูกต้อง
อะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นเดี๋ยวลูกมารักแม่หมดนะ <laughs> นะคะแล้วก็เรื่องการออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอ
<laughs> ค่ะ อ๋อยังไม่จบเรื่องการป้องกันนะคะนอกจากเตรียมความพร้อมก่อนละอันที่สองก็คือการวินิจฉัยให้ได้
ค่ะ
นะคะอันนี้สำคัญมากคือในช่วงที่คุณแม่หลังคลอดออกมาใหม่ๆเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็การดูแลก็คือจะยังอยู่ในโรงพยาบาลนะคะอันนี้ก็จะมีการ
ค่ะ
ทำแบบสอบถามเพื่อคัดกรองว่าคุณแม่มีภาวะซึมเศร้าหลังตั้งครรภ์หรือเปล่า
อ๋อมีการสกรีนรอบหนึ่งก่อน
นะคะ ใช่มีการสกรีนว่าคุณแม่มีโอกาสเป็นไหม
ค่ะ
นะคะถ้า ทำแบบสอบถามและคุณแม่มีความเสี่ยงสูงอันนี้เราก็จะปรึกษาจิตแพทย์มาช่วยดูที่วอร์ดเลย
อ๋อ
นะคะเพื่อวินิจฉัยให้ได้ นะคะว่าคุณแม่มีภาวะเสี่ยงไหมจะต้องได้รับการรักษาไม่ว่าจะเป็นการ psychotherapy หรือว่าการให้ยา นะคะต้านเศร้าก็คือต้องดูว่ามีความรุนแรงมากน้อยแค่ไหน
อ๋อ คือเราสามารถรู้ได้ตั้งแต่วันสองวันแรกที่คลอดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ
อ๋อคือเหมือน้ว่าอะไรนะวินิจฉัยอะไรถามสอบถามอะไรเงี้ยสามารถรู้ได้เลย
ใช่ก็คือเป็นการป้องกันไม่ให้แบบคุณแม่ไปแบบกลับบ้านไปแล้วมีภาวะนี้เองโดยที่แบบคุณหมอไม่ได้รับไม่ได้วินิจฉัยมาก่อนเนี่ยค่ะ
อ
อืมื
ม
ค่ะ
ครับ
อ่ะ
แล้วเมื่อกี้ผมถามคุณหมอไปยังว่าวิธีป้องกันที่เวลา
อันนี้
พ่อเป็นเนี่ยรักษายังไง
อือฮึก็คล้ายๆกันค่ะก็คือ
เออ
อ่า
คุณพ่อก็คือถ้าสมมุติว่ามีปัญหาเรื่องแบบมีภาวะซึมเศร้าอันนี้ก็แนะนำว่าให้มาปรึกษาจิตแพทย์เช่นกัน
เหมือนกัน
ใช่วิธีรักษาคล้ายๆกันเลยนะคะ
อืม
เพราะว่าก็คือเหมือนเลี้ยงลูกมาด้วยกัน
ใช่
อืมอืมอืม
นะคะ
ค่ะ
อาการเดียวกัน
ใช่
ครับ
ออกกำลังกายช่วยไหมคะคุณหมอ
ออกกำลังกายก็คือถ้ามีโอกาสก็คืออาจจะช่วยทำให้แบบอารมณ์คุณแม่ดีขึ้นนะคะผ่อนคลายมากขึ้นมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นนะคะแทนที่จะแบบดูแลลูกตลอดถ้ามีคนมาช่วยดูช่วงนั้นคุณแม่แบบสามารถมีเวลาทานอาหารเข้าห้องน้ำเนาะออกกำลัง
ผ่อนคลายหน่อยอะไรอย่างนี้ไหมคะ อื ม ค่ะ อืม
อืม
กายคือมีเวลาดูแลตัวเองว่างั้นนะคะ
มีเวลาให้กับตัวเองบ้างนิดห่
ใช
อืมซื้อ
นึ่ง
ค่ะ
ของดีๆให้กินเปิดซีรีส์เกาหลีให้ดูก็น่าจะมีความสุข
ซีรีส์เกาหลี
อ่
แล้ว
อีกแล้ว
ก็น่าจะ
า
<laughs> ใช่ใช่
มีความสุขแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่
อือฮึ
นะคะโอ้โหวันนี้ครบถ้วนเลยนะคะกับ เรื่องราวของภาวะซึมเศร้าหลังตั้งครรภ์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมที่ดูอยู่ใครที่ตั้งครรภ์อยู่ไม่ว่าจะตั้งครรภ์แรกหรือว่าเคยตั้งครรภ์แล้วก็มีอาการภาวะซึมเศร้ามาก่อนแล้วไม่ว่าจะเบบี้บลูก็แล้วแต่เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรีบติดตามดูอาการแล้วก็รักษาแต่เนิ่นๆจะช่วยได้ดีมากเลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงอรวีชินทกานันท์นะคะสาขาวิชาเวชศาสตร์เชิงกรานสตรีและศัลยกรรมนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ตีด้วยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่
ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบ
ค่ะสวัสดี
ะ
คุณคุณหมอครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะเราสามคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ